นำสาหร่ายที่เราตัดยาวนะครับมาแบ่งครึ่งอันนี้สำม้วนสำหรับทำ4ชิ้น ข้าวขึ้นอยู่กับนักเรียนนะครับ ว่านักเรียนจะทำเป็นคำใหญ่แค่ไหน 40-60 กรัม ได้ เหมือนเดิมนะครับเราจะเกลี่ยข้าวในด้านสาหร่ายที่เป็นสาหร่ายขรุขระถ้านักเรียนชอบข้าวน้อยก็ใส่ข้าวให้น้อยลงได้ สิ่งสำคัญคือเราต้องเกลี่ยข้าวให้เสมอกัน เวลาปั้นออกมาเนี่ยโรของเราจะสวยเสมอกัน หลังจากนั้นเมื่อเราเกลี่ยข้าวเสร็จเราจะกลับ เอาด้านสาหร่ายเข้าหาตัว ใส่ไส้แตงกวาไข่หวานปูอัด เป็นไส้พื้นฐาน นักเรียนสามารถจะใส่อะโวคาโดเข้าไปด้วยได้นะครับ ใส่ หน่อไม้ฝรั่งใส่อะไรก็ได้นะครับ ลองหาตามอินเทอร์เน็ตดูว่าเราอยากจะดีไซน์เป็นแบบไหนเราก็มาประยุกต์ได้ หลังจากนั้นเราก็จะแต่งขอบเหมือนเดิม salmon roll แซลมอน crunchy แซลมอน burn วิธีใกล้เคียงกันหมด นำแซลมอนที่เราสไลด์ไว้ตอนแรก มาคลุมโร หรือถ้านักเรียนเกิดความชำนาญแล้วเราสามารถที่จะสไลด์แซลมอนเราเนี่ยให้เป็นแผ่นเดียวแล้วคลุมโรทั้งชิ้นเลยก็ได้ขึ้นอยู่กับการตัดแต่งปลาของนักเรียนแล้วก็การดีไซน์เมนูการดีไซน์เมนูเนี่ยจะช่วยให้เราวางแผนการตัดปลาของเราได้โดยที่ไม่เกิด waste หรือของเสียนะครับ ตกแต่งเขาหน่อยเล็กน้อย ตอนที่เราคลุมปลาแซลมอนเราจะไม่ได้กดจนปลาแซลมอนเนี่ยเนื้อเขาเละนะครับเราจะคลุมแต่งให้ โรของเราเป็นทรงสวย สังเกตดูเชฟจะจุ่มน้ำเล็กน้อย ตัดแบ่งครึ่ง โรนี้เล็กนะครับเราจะตัด4ก็ได้นะครับ การตัด5โรขนาดเล็กเนี่ย เวลาเราตั้งเนี่ยจะตั้งค่อนข้างยากโรเราจะเอียงไปเอียงมาสังเกตดูนะครับอาหารสีขาวนะครับเราจะเลือกใช้จานสีดำหรือสีแดงเนี่ยใช้จานสีดำเนี่ย อาหารของเราจะดูเด่นขึ้นนะครับอาหารสีดำเลือกใช้จานสีขาวนะครับอาหารสีเข้มเลือกใช้จานสีขาวอาหารสีอ่อนเลือกใช้จานสีดำนะครับจะช่วยชู อาหารของเราให้ดูเด่นขึ้น ตกแต่งได้ตามใจชอบครับนักเรียนจะใส่สไปซี่มายองเนสใส่มายองเนสใส่ ซอสเทริยากิใส่ไข่กุ้งใส่ไข่แซลมอนได้หมดเลยนะครับขึ้นอยู่กับนักเรียนขึ้นอยู่กับต้นทุนขึ้นอยู่กับ ราคาที่นักเรียนอยากจะขาย พื้นฐานที่ทุกร้านแทบ จะต้องมีนะครับ salmon roll